หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 29 ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะลับที่ 129/33 ลงวันที่ 14 สิงหาคม 2533 เรื่องการแปลสภาพหน่วยและปรับการจัดหน่วยมทบ.และจทบ.โดยได้รับการอนุมัติกำลังพลและการจัดยุทโธปกรณ์ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ 123/33 เรื่องอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ครั้งที่ 17 ลงวันที่ 10 สิงหาคม 2533 โดยใช้นามหน่วยว่า หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดทหารบกสกลนคร โดยมีพันโทประกาศิต อรดีเป็นผู้บังคับหน่วยฝึกวิชาทหารจังหวัดทหารบกสกลนครท่านแรก และใช้อาคารจินจันทร์กองทัพภาคที่ 2 ส่วนหน้าเป็นที่ตั้งหน่วยในขั้นต้น เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2537 ได้ย้ายเข้าไปที่ตั้งหน่วยใหม่แทนกองร้อยสนับสนุนการช่วยรบ กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 3 ซึ่งได้ย้ายหน่วยใหม่ปรับปรุงเป็นอาคาร 2 ชั้น และโรงเลี้ยง 1 หลังใช้เป็นห้องเรียน และในปี 2563 กองทัพบกได้รับอนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างอาคารกองบังคับการหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารจังหวัดทหารบกสกลนคร เพื่อใช้ทดแทนอาคารหลังเดิม และในวันที่ 1 ตุลาคม 2558 ได้รับการแปลสภาพหน่วยจากเดิมจังหวัดทหารบกเป็นมณฑลทหารบก ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะลับที่ 36/58 ลงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2558 เรื่องการแปลสภาพจังหวัดทหารบกเป็นมณฑลทหารบก โดยมีภารกิจอำนวยการประสานงาน และดำเนินการฝึกศึกษานักศึกษาวิชาทหารในเขตพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 29 ตลอดจนการฝึกหลักสูตรอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ขีดความสามารถในการอำนวยการ ประสานและดำเนินการฝึกศึกษานักศึกษาวิชาทหารได้ถึงชั้นปีที่ 3 และดำเนินการฝึกศึกษานักศึกษาวิชาทหารได้ถึงชั้นปีที่ 5 แต่ต้องได้รับการสนับสนุนจากมณฑลทหารบก และหน่วยทหารในพื้นที่ตามความจำเป็น ดำเนินการฝึกและปกครองบังคับบัญชานักศึกษาวิชาทหารได้ 3,000 นาย ดำเนินการฝึกศึกษาหลักสูตรอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การจัดหน่วยมีอัตราการจัดหน่วยตามอจย.หมายเลข 51-305 ลงวันที่ 14 กันยายน 2532 ประกอบด้วยกองบังคับการส่วนฝึก ส่วนศึกษา ผู้บังคับหน่วยฝึกมณฑลทหารบกที่ 29 ท่านปัจจุบัน พันโทภานุวัฒน์เหล็กยัง รับผิดชอบในการฝึกนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่รับผิดชอบ 2 จังหวัด คือจังหวัดสกลนครและจังหวัดบึงกาฬ มีสถานศึกษาวิชาทหารจำนวน 109 สถานศึกษา พื้นที่จังหวัดสกลนคร 79 สถานศึกษา และพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ 30 สถานศึกษา ในปีการศึกษา 2563 มียอดนักศึกษาวิชาทหารสรุปยอดทั้งสิ้นจำนวน 4,769 คน การฝึกประจำปีการศึกษา 2563 หน่วยยึดถือนโยบายการฝึกและเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก เพื่อบรรลุการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร 2 ประการคือ เพื่อผลิตกำลังสำรองที่มีคุณภาพให้กับกองทัพ และเพื่อเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีของประเทศ มีคุณลักษณะของรด.นิวเจน 8 ประการ และความสำคัญกับมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งเน้นย้ำในการปลูกฝังให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการดำเนินการกิจกรรมโครงการจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร.และกิจกรรมรด.จิตอาสาตามกรอบงาน 4 กลุ่มงาน เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคมและชาติบ้านเมืองให้กับนักศึกษาวิชาทหาร และมีส่วนกระตุ้นสำนึกของคนในชาติให้ตระหนักถึงความมีจิตอาสารับผิดชอบต่อส่วนรวมและบ้านเมือง หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 29 มุ่งมั่นพัฒนาคน ยึดมั่นมาตรฐาน มุ่งสู่ความเป็นทหารอาชีพ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน